โอเคครับผมวันนี้เราเลยมาเปิดการ์ดนะครับในการฟรีซีไปเออคุณนอนตื่น มาเบิ่งกัน ตึม อืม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  อืม อืมผู้ใดบ่บ่รู้จัก แต่ที่แน่เป็นมือประตู ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งกลับไปก่อนนะ โอเคลุย อืมไฟมาแบบนี้ มาแบบนี้ ต้องแมนแน่นอน แสงปุ๊บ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 ส่อง อ๋อแมน เฮ้ยแมนเสยบักกะนี่เสย โอ้โหมาแล้วครับผมโอ้โห คือ สุดยอดมง มันคือไผวะ ยังไม่รู้เลย โอ้โห F.Backenbauer ได้มาแล้วครับผมโอเค สุดยอดจริงๆเลยครับผม เราก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ไงจบเรียบร้อยได้ละแรดฟอร์ดเราก็ได้ละ น่าเกือบทุกตัวเลยอะ เป็นตัวเนี้ย พวกนี้ไม่ต้องเอาหรอก ดาวเดียวเอง โอเคครับผม แต่เราจะไม่เล่นนะเลยแค่สุ่มเอาเฉยๆ เพราะเรามีทีมในดวงใจอยู่แล้วคือนี่ไง เจอกันคลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ